น้ำมะนาวแบบอินเดีย ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องกินชากาแฟนะคะ ดื่มน้ำเนี้ย ก่อนเลย ตอนเช้าท้องแบบจะโล่งมากแล้วเข้าห้องน้ำเลย นี่เป็นเคล็ดลับที่ ทำให้คนอินเดียนะคะ ถ่ายตอนเช้าทุกวัน เนี่ยค่ะ น้ำเนี่ยแหละแม่หญิงดื่มประทังชีวิตช่วงถือศีลอด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเล่นของง่าย Nimbu Pani นิมบูแปลว่ามะนาวนะคะ ปานีก็แปลว่าน้ำ ก็คือน้ำมะนาว น้ำมะนาวแบบอินเดียเนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบ แบบที่เราเห็นขายอยู่ตามข้างทางอ่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็น ทำกินในบ้านนะคะ ไม่มีอะไรมาก สองแบบนั้นคือแบบเค็มกับแบบหวาน ง่ายๆ ไม่ต้องอธิบายเยอะ โอเค ซึ่งตัว น้ำมะนาวแบบอินเดียเนี่ยนะคะ มันเป็นน้ำมะนาวที่มีการปรุงแต่งน้อยมาก มันเลยทำให้ได้สุขภาพนะคะ เวลาเรารู้สึก ว่าท้องเราเนี่ยมันไม่เคลียร์ ท้องเรามันไม่สะอาด แบบอืดๆอะไรเงี้ย ก็จะให้กินน้ำมะนาว โดยเฉพาะน้ำมะนาวแบบเค็มเนี่ยดีมาก เอาแบบเค็มก่อนเนาะ จะใช้มะนาว1ลูกนะคะ บีบลงไป ไม่อยากให้ขมก็อย่าบีบผิวมันนะคะ บีบแค่ตรงกลางพอ เอาเม็ดออกนะ เสร็จแล้วใส่เกลือ เกลือนี่คือใส่ตามชอบนะคะ จะใช้เกลือดำ เกลือชมพู เกลือขาว ว่ากันไป เสร็จแล้วเรานำแก้ว ที่เราจะใช้ดื่มนะคะ ไปใส่น้ำมา แล้วเราก็เทน้ำนะคะ ที่เราเทใส่แก้วไว้นะคะ ใส่ลงไปในมะนาวเลยค่ะ คนค่ะทีนี้ ถ้าใส่เกลือดำมันจะมีกลิ่น เกลือดำอะค่ะ กลิ่นกำมะถันเนาะเขาเรียก มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแบบแปลกๆ โอเค คนเกลือละลายแล้วนะคะ ก็เทใส่แก้วคืน ได้แล้วค่ะ เป็น Nimbu Pani น้ำมะนาวแบบอินเดีย ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องกินชากาแฟนะคะ ดื่มน้ำเนี้ย ก่อนเลย ตอนเช้าท้องแบบจะโล่งมากแล้วเข้าห้องน้ำเลย นี่เป็นเคล็ดลับที่ ทำให้คนอินเดียนะคะ ถ่ายตอนเช้าทุกวัน โดยอัตโนมัติ ต่อไปจะพาทำ แบบหวาน แบบหวานเนี่ย แต่ก่อนจริงๆไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลยนะ ที่ต้องดื่มเพราะอะไร เพราะว่าคุณแม่สามีนะคะเสีย ลูกสะใภ้ งานเยอะค่ะ ต้องถือศีลอดนะคะ ตลอด10วัน แล้วจะทานข้าวได้แค่ หลังพระอาทิตย์ตกเท่านั้น1มื้อ ระหว่างวันไม่ได้กินอะไรเลย คือกินได้ผลไม้ แล้วก็น้ำเนี่ยค่ะ น้ำมะนาวแบบหวาน กินได้แค่นี้เท่านั้นนะคะ เราจะไม่หญิงจะพาทำ โอเค ถ้วยผสมนะคะ เราก็บีบมะนาวลงไป คือน้ำมะนาวแบบหวานเนี่ยจะช่วยแบบว่า ดับกระหายได้ดีเลยแบบ เราหิวเนาะทั้งวันเราไม่ได้กินข้าวเลย ไม่ได้กินอะไรเลย เราก็เจอน้ำมะนาวหวานอย่างเงี้ย นะคะ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แก้ว ใส่น้ำ จำนวนที่เราต้องการ ประมาณนี้แหละค่ะมะนาวลูกหนึ่ง นี่แหละไม่หนีกันหรอก ใส่น้ำเข้าไปใน มะนาวและน้ำตาลนะคะ เครื่องดื่มตัวนี้เขาเรียกว่า Nimbu Sherbat นะคะ สารวัตรไม่รู้เรียกว่ายังไงไม่เคยชัดสักที ก็คนให้น้ำตาลละลาย เวลาแขกไปใครมานะคะ ก็ผสมน้ำมะนาวสารวัตรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แขกดื่ม แทน ชา บางคนเขาก็ไม่กินนะคะ ชานมอ่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกิน บางคนก็ มีปัญหาเรื่องน้ำตาล ก็จะไปกินน้ำมะนาวแบบเค็มแทน พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ก็เทใส่แก้ว เนี่ยค่ะ น้ำเนี่ยแหละแม่หญิงดื่มประทังชีวิตช่วงถือศีลอด ทำให้ไม่ทรมานมากเกินไปนะ พอเรารู้สึกว่าหิวเราก็มาชงตัวนี้ดื่ม แต่ว่าจะไปดื่มหลายครั้งไม่ดีเพราะมันก็ใส่น้ำตาลเนาะ โอเค วันนี้พาเล่นของง่ายนะคะ ไม่ต้องจุดเตา ไม่ต้องใส่มาซาล่าทำกับข้าว น้ำมะนาวนี่แหละ ตัวน้ำมะนาวแบบเค็มก็มีขายนะคะ ตามข้างทางทั่วไป เดี๋ยวนี้ไม่รู้ขายแก้วละเท่าไหร่แล้วมิ่งเคยเห็นตั้งแต่แก้วละแค่3 รูปี ใครรู้บ้างว่าเดี๋ยวนี้น้ำมะนาวข้างทางขายแก้วละเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ